อะไรกันนะฝั่งนี้
สิบหกบาง
ไปเอาพัดลมเปิดให้กันหน่อยพัดลมตัวเล็ก กัน
เราใช้ตัวนี้เสียจริงแล้ว
อืม เครื่องสแกนเทป
เหรอ
เมื่อก่อนไม่รู้วิธีใช้ตอนนี้รู้
ยกเครื่องเลยเด้อ
ไหนบอกเจอแล้วน็อต
อยู่ตรงไหน
อันนี้เบอร์แปด ใช่
ไอ้เบอร์สิบตัวไหนเสียตอนนี้
เบอร์สิบเล็กสั้นนี่แหละ
มันลนเข้าไปในหลอง
บอ ไอ้ที่ล้นหาพอแล้ว
อ๋อ ในหลองในหลอง
ยัง
อ๋อมันตกพื้นบ่
ไม่เจอ
โอ้บ่เห็น
ลองลองเอาอันนี้ออกก่อนนี้ดูดิ ลองหาดูสิน็อตอะ
เออเดี๋ยวดู อ้าวโอริง โอริงอ่ะอันนี้ก็มี โอริง
มีไหม
มี
ทำไมนั่นมี
เอ้าพี่เอาไปไว้ไหนล่ะ
ลองหาดูในซอกนะ
อืมเอาไป เดี๋ยวนะ นี่เราเสียบเลยเราเสียบปลั๊กไปเลยเดี๋ยวมันเสียบยาก เฮ้ยทำไมนี่มันหันไปทางนู้นล่ะ
ใช่ไหมมันตรงกันไหม ดอดถอดมาดูใหม่สิ มันตรงกันหรือเปล่าเนี่ยตั้งไหม
ก็มันใส่ท่านี้ได้นี่ ที่จริงท่าถูกต้องมันต้องเป็นท่านี้นะ
สลับมา
มันสลับไหม
กลับ
ฮะ
เพราะในของแท้มันเป็นจังซี่
ไอเสียงตอนสตาร์ทนี่ได้สตาร์ทเฟื่องได้สตาร์ทเสียเลย
นี่ทำไมสตาร์ทมันดัง
นี่มันใส่ไม่ได้เลย
มันไม่ใช่นะเนี่ยมาเทียบดิ
มันกลับมันกลับทาง ผมก็เลย สร้างตัวนี้มาให้เพื่อนใส่ให้
ฝั่งนี้มันกลับทาง เราหักหัวมันกลับมาได้ไหม หักหัวมันกลับมาแต่ว่าเนาะ ไม่ได้
มันก็กะใส่ได้
ไม่ใช่ปัญหา
นี่แค่นี้เก่า
ไม่เอากระจกขึ้นแล้วรถคันนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
ตัวเองเวลาสตาร์ทหัวอะไรมันดังกริ้งอย่างนั้นเหรอ
เฟืองเสีย
เหรอ
คัน โอ้จะเข้าก็เข้าทั้งผ้าเลยนะ โอ้ยเนาะ นี่แหละตัวยากสุดที่เสียทำร่วง
นั่นแหละ เราไว้แล้วไม่ต้องพูดละ
มันเข้าไหมเนี่ยทำไมมัน
หิวข้าวอะจะกินอะไรดีวะ
อ๋อมันเข้าไหมเนี่ยทำไมนานแท้ล่ะ
กินไม่
เช็คดูดิ
ลองไปใช้ช่องดูดิ มองไม่เห็นดิ เห็นไหม
เข้าอยู่
ทำไมมันถูอย่างนั้นอะท่อแอร์เขาอะ
จะเข้า
ฮะ ท่อแอร์มันถูอะไรเนี่ย มันจะทะลุตอนไหนไม่รู้
อืม เออให้มันถึงมั่ง ฮะ มาเลยเหรอ เนาะ ไม่เห็น เอา เอา แล้วน็อตตัวเมียไปไหนอะ เอ้า อุ้ยอยู่นี่ โอ้ยอะไรกันนี่
อ๋อไม่ได้ใส่ ตัวเองคิดว่ามันจะได้ไหม
หืม
คิดว่ามันจะได้ไหมเปลี่ยนตัวเนี้ย
จะไปรู้เวลา
ตามเกลมีเหรอ ฮะ
หืม
เจอตามเกลมีเหรอ เบอร์เนี้ย มองไม่เห็นเลยเห็นแต่หัวน็อต หัวแต่หัวบล็อก อืมระวังแล้ว ตัวยากอะทำไมมันเอาไว้ลึกลึกจังนั้นถ้าเราไม่ใส่มันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
มันก็ไม่แน่นสิแล้วมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกเอาเทปมาเทปตามมา ใส่ของเรา